โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะฮะทุกคน วันนี้ก็เล่นตัวละครที่มีชื่อว่าริโอนะ ก็ขอต้อนรับสู่เกม Black Survival แหละ
できましたか？
โอเคผมจะตอบเหตุผลว่า
では、頑張って生き残ってください。
ทำไม 2วันนี้ผมถึงไม่ได้มา
私の矢はあなたを失望させない。
ไลฟ์เกมก็เป็นหวัดเนาะ เดี๋ยวส่วนอังกฤษเดี๋ยวผมพิมพ์อีกทีก็ตอนนั้นอ่ะโอเค อันนี้เล่นรูทก็รูธนูแหละเนาะ แล้วก็ที่ผมมีอีกกรณีหนึ่งที่ทำไมถึงไม่มาเล่นง่ายๆครับ
そっちね。
เพราะว่า ประมาณกลางเดือน ต้องพูดว่ากลางเดือนนะ
真面目にして。
อีกกลางเดือนเมษาครับ เดี๋ยวมันจะทำการเปลี่ยนเซิร์ฟ ก็คือมันจะกลับไปเซิร์ฟเหมือนเดิม สั้นๆง่ายๆก็คือ มันจะกลายเป็นเกม 22 นาทีเหมือนเดิมครับ แล้วก็จะเปลี่ยน route ใหม่หมดเลย ส่วน 12 นาทีผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเอากลับมาหรือเปล่า
気が
ก็ตอบอะไรไม่ได้ด้วย
まじ
เขาก็เทกับผมก็ได้
ま気が真面目にして。
ติดติดกันเฉย
気がそっちね。
เห็นไหมครับ เขาเทกับผมก็ได้ เรามีเวลากันเยอะ เนาะ <coughs> โอเค เราเจอค้อน เดี๋ยว
女王の地に足を踏み入れるのは
โอ้ทุเรศว่ะเนาะไม่เป็นไร
まじ
อ่ะ <coughs> ปัญหามีอย่างเดียวเนาะ คือ อาหา โอเค timing ว่ะไม่เป็นไร เขา timing เราก็ยอม เสร็จแล้วเราไปทิวเขากับป่านะครับ แล้วเราก็จะไปสื่อสารกับโบสถ์ รู้ก็จะประมาณนี้ แต่แขนไม่ฟู ที่ผมไม่เล่นเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเดือนเมษามันก็เปลี่ยนทุกอย่างกลับเป็นสู่ปกติก็คือแบบเป็นเกมภาคเก่า ถามว่าดีไหมมันก็ผมก็ตอบอะไรมากไม่ได้คิดซะว่ามันเป็นเสน่ห์ของเกมนี้แล้วกันเนาะ <coughs> โอเคเจอ เดี๋ยวเราเอากัน โอเคครับได้ละ ปัญหาคือมีอย่างเดียว อาเหียนยมณีเจอไหมโอเค
最初の禁止区域が選定されました。
จันจากฟ้า เจอไหม เก็บสัตว์ก็ได้สัตว์ก็ดี ไม่เจอป่ะนก
気が
ฮะ <coughs> เขากันดาบอ่ะกันดาบครับง่ายดี
誰かが死亡しました。
มีคนตัวแตกทิวเขา จัดไปขั้นหนักขนาดนี้แล้ว โอเคครับ หาไอ้ทำ อุดารา
ま
เขาก็ต้องการกระดาษด้วยป่ะ เออ <coughs> เยดโดทามมิ่ง
集中する時間だよ。
เออ โอเคยอม ทามมิ่งมา
真面目にして。
ทามมิ่งแล้วทุกคนทามมิ่งดี
2回目の禁止区域が選定されました。
そっちね。
เฮ้ยเมื่อกี้นี่อะไรเนี่ย
気が散るから。
<coughs> มันนี่กี้อะไรเนี่ย What the fuck โอเคครับ โอเคครับได้แล้วสวยโอ้โหบ้าบอชิบหาย
そっちね。集中する時間だよ。
ไม่เป็นไร รู้นี้คือตอบโจทย์สำหรับคนที่เล่นแม่นยำนะทำไมถึงเราเล่นแค่ไอเทมชิ้นเดียวเพราะว่าริโอไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะ เราพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เล่นเยอะไปก็ไม่ดี เล่นน้อยไปก็ไม่ดีมันต้องมีความพอดีแหละครับ
マジ。
คิดว่า ถ้าไม่มีความพอดีก็ตัวแตก
気が散るか。マジ。
ファーストキル。 3回目の禁止区域が選定されました。
เอ้ย timing ไอ้ทำไหม timing ทุเรศว่ะ
気そっちね。
คุณดูดิครับเห็นปะสบาย เราเทกับเขาสบายอยู่แล้ว
集中する時間だよ。
สวย <laughs> การเล่นสุด ไม่ว่ายังไงคุณก็ต้องเล่นการเล่นสุดนะ
集中する時間だよ。ま
現在の生存率は50%です。
ダブルキル。
最終生存者3人です。
気が。
<coughs> หาเสื้อ ได้แล้วครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะกลายเป็นคราฟที่เหมือนเดิมแล้วมั้งผมว่า ก็ สภาพ นั่นแหละครับ273อะ
気が散るから。
4回目の禁止区域が選定されました。
ผมไม่รู้ว่าเขาจะแฮกได้ป่ะเนี่ย
ま、そっちね。
5回目の禁止区域が選定。
されました。研究所が開放されました。
気が。真面目にして。
หลบทัน
身の程知らずか。帰りな。
อยากได้ไส้อั่ว ทิ้งไปก่อน
身の程知らずか。
เอ้ย timing ว่ะ ใครสั่งใครสอนให้ timing อย่างนี้
そっちね。
トリプルキル。
ใครสั่งใครสอนให้ timing อย่างนี้คิดเดียวคิดเดียวใครสั่งใครสอน เอา stamina ฮะเราชนะแล้ว โอเคก็จะได้แล้วมั้งฮะ เราตี2ทีครับ เกมเนี่ยคือมันเป็นเกม new ที่แบบคุณครับการเล่นสูตรมันง่ายมากขึ้น แล้ว supply ผมไม่รู้ว่า supply อาจจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะเข้าใจปะคือแบบเราก็ตอบอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เขาต้องทำหมอกถ้าเขาไม่ทำหมอกก็เล่นยากสำหรับผมคิดนะ <coughs> การสู้กับริโอเป็นตัวละครที่แบบเล่นยากมากนะ
6回目の禁止区域が選定されました。
ป้าตอนนี้ดับเพลิงได้ เดี๋ยวประมาณสัก3วิ4วิสุดท้ายก็ค่อยนี่ เขาน่าจะไม่ไหวหรอกหรือเปล่ามีโอกาสไหวนะฮะถ้าเรามองในแง่ดี ดีที่ผมเอา stamina นะเพราะไม่งั้นก็เดินแบบเปื่อยเลย ไม่หรอกเพราะมันเป็นเกมที่เจอไอซอนมั้งต้องพูดอย่างนี้ แล้วอย่างม้าผมมัมเนี่ยแหละ รู้นี้คือเล่นได้นะครับคุณจะเห็นกรอบว่าล่ะคือถ้าทำกรอบเซตหมดอ่ะคุณก็คือกรอบ221กว่า What the fuck ไส้อั่วก็ได้ไหม
そっちね。
ทำอะไร
集中する時間だよ。マジ。
จบ
クワドラキール。
ก็ประมาณนี้ครับ <laughs> โอเค ก็เซตที่แขนไม่ฟูแต่เล่นได้ เพราะว่ามีเสื้อแม่นยำอีก เนาะ โอเค ช่วงนี้คือแบบมึงจะเปลี่ยนเกมแล้วเอาจะเปลี่ยนเกมกลับไปเกมเหมือนเดิม ถึงแนะนำรูทช่วงนี้ไปก็มันไม่เกิดผลครับ เพราะว่ามันจะ re season ใหม่หรือเปล่า ช่วงเดือนพฤษภาคมอะหรือเปล่า อาจจะ re season อีกเดือนหนึ่งอะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่มันน่าเห็นเขาบอกในเพจของ EN เขาบอกว่า จะเปลี่ยนช่วงกลางเดือนเมษา มั้งนะครับ กลางไม่น่าเกินกลางเดือนเมษายนนี้ก็ไม่เกินอีกประมาณ15 ถึง 20 วัน แต่ว่า re season นี่เขาไม่รู้ว่าจะอัปเดตปุ๊บแล้วก็จะเป็นซีซั่นหน้าเลยหรือเปล่า ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ก็ต้องลองดูต่อไปเนาะ โอเค ช่วงนี้คือแบบอาจจะแนะนำรู้ได้แนะนำรู้ได้ แต่ผมก็อาจจะเล่นแบบน้อยลงก็มากกว่าเดิม คุณอาจจะเห็นผมวันละตาก็ได้ เพราะว่าผมไม่อยาก <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวต้องปรับตัวเยอะเนาะ ผมก็จำรูทเก่าได้นิดหน่อย แต่ว่าก็ต้องเล่นมากขึ้นน่ะแหละ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผมครับ